นี่ เพิ่นได้อิหยังได้ตัวอ่อนพี่น้อง ได้ตัวอ่อนใหญ่อลิฟ้าตัว <laughs> ยาน ใหญ่อลิพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ตัวอ่อนตัวหนึง เบิ่งบรรยากาศ น้ำมิ่มพี่น้อง
แอม เอก็ไม่นี่
หวานขนาด สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมดทุกคนทุกคนพี่น้องมื้อนี้มาพอกับซองสาวแก้วคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวแก้วก็ สิไปตัดพื้นพี่น้อง บ่ได้ไปนามื้อนี้ <laughs> ไปหาพื้นดังพี่น้องบ่มีพื้นดัง ไปพี่น้องไปนำกัน ทางก็เขาหากะเฮ็ดใหม่ๆเขาเฮ็ดทางให้ปลูกมันต้นพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีทางไปดิ ชาวบ้านเขาปลูกมันต้นแล้วเขาก็เฮ็ดทางให้ หากระจกใหม่ๆอันนี้ จกเมื่อวาน แต่ก็ยังบ่งามปานใดพี่น้องเขาเฮ็ดยังบ่แล้วมื้อนี้สาวแก้วก็มากับป้าแสดงคือเก่าพี่น้อง
สบายดี พาสแกวไปเอาพื้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิพาสาวแก้วไปเอาไปเอาฟืนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสามคน อีพ่อนี่พ่อเพิ่นไปบอกบนที่เอาฟืนพี่น้องฮอดเทิงพุ่น แต่ว่าเขาหาก็เฮ็ดฮอดซำนี้ มันยังบ่แล้ว แต่ว่าต้นมะม่วงอันนี้เขาก็สิจกมันแล้วเนาะ อยู่ดีแล้วยังฮอดทางน้อยเขายังบ่เฮ็ดแล้ว เพื่อว่าให้ปลูกมันต้นสบายพี่น้องเอ้ย เราเอารถไปแก่ก็แก่ฮอดไฮเลย
บ่มีทางก็ปลูกสบายอยู่แล้วไปเอาหัน
สบายก็สบายแบบ
อืม
เปหั่นแหล้วพี่น้อง <laughs> แต่อันนี้เขาเฮ็ดทางให้แล้วก็ใช้รถไถสบาย
นี่ก็ทางรถไถเก่า นี่ก็ทางรถไถเก่าอะไรนี่เลย
อันนี้ก็ทางเก่าเนาะ
เออทางรถไถเก่านี่
ทางเก่ามันบ่ใหญ่ปานใดอ่ะพี่น้องบัดนี้เราก็ฮอดบ่อนที่แควหลัวแควฟืนเด้อพี่น้อง พอเพิ่นแควไว้เราก็สิมาตัดพี่น้อง ก็แถวนี้แหละที่เพิ่นแควเอาไว้พี่น้อง จักว่าสิได้เรื่องรถหนึ่งหรือบ่ ย่างมาก็บ่ไกลๆ <laughs> จักเท่าไรชั่วโมงเพื่อสิฮอด ความไกลพี่น้องเอ้ย กล้องก็อยู่ตั้นทางแท้
เดี๋ยวมาเอาใช่ไหมหนึ่ง เดี๋ยวกองเป็นศาสตร์เป็นสีออกมา
หน่อยมาเอา
อืม
อ่ะพี่น้องบัดนี้เราก็ตัดได้แล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้ลายอยู่ นี่ อันนี้ก็ได้ซ้ำนี้พี่น้อง แล้วอยู่ ถึงหั่นแหละที่สเกลกองเอาไว้ แต่เราก็สิแบกเอามือพี่น้อง สิแบกเอามือเราตัดยังพันแล้วซ้ำนะ หากก็ได้ซ้ำนี้นึง สิแบกเอามือเนี่ย เพราะว่ารถไถมาบ่ได้พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็มัดแล้วเรียบร้อยแล้ว สองมัด อันนี้ละมัดบาวไทยแดง อันนี้ละเป็นมัดสเกลสเกลทางเกษตรนี่
ไปไปเอาห้องมีมนะ
บัดนี้เราก็สิไปเอาหางมีมก่อนพี่น้องเอ้ยเอาหางมีมจังสิค่อยมือ
ไว้ไว้ไว้
บาวไทยแดงเห็นหางมีม มัดเอาไว้แล้วไปเอาหางมีมก่อน
อันนี้วัดนั่นนะ มันนั่นมาละ
อันนี้ละมัดสองอันเลย มัดหนึ่งเลย
เอาอันนึงก็ลาแล้ว
<laughs>
เอาสองอันสามอัน
จะหน่อยยังสิกลับมาเอาอีกพี่น้องอันนี้ อันนี้สิเอาหางมีมแล้วก็สิเมื่อกัน
นี่นี่
เอาก็เอายากพี่น้อง มันออกเลย ดึงบ่ได้กันเลย
ปะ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 จ้ะนะ
คอยมันสิตก ดึงบ่อยากได้เนาะ มีน้ำมันบ่
นี่เลยนะครับนี่น้อย
อันนี้บ่มีลูกมันเนาะ
เอาตัดเอา
น้ำมันมีอยู่นี่ ไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ละน้ำหัวมัน กระส้มหังมันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องก็ใหญ่อยู่ใหญ่พี่ประดาม เฮาก็สิออกไป อยู่นอกแล้วมัน มันนี้เฮาก็เอาได้แล้วสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หังมีมแล้ว พอแห้งเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย เอายากอะไร คือละหวานขนาด นี่เราก็เดินทางเมื่อแล้วพี่น้อง แบกฟืน รถก็มาบ่ได้อยู่นี่ เขาเฮ็ดทางยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันขึ้นภูเด้ ลงภูวุบๆรถอยู่นี่ก็ อ่ะพี่น้องวันนี้เราก็มาวิทย์รถจกแล้ว <laughs> เพื่อจะได้เว้นทางพี่น้อง
เราให้เล่นเหรอ
เพิ่นก็ มีพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเขาเฮ็ดทางเลยนะ ก็เลยเพิ่นละให้ใช้รถไถเพิ่นเอาลงมา อันนี้ก็พี่น้องหมู่บ้านนำกันเลยพี่น้องเพิ่นเห็นสาวแก้วกับบ่าวแสดงแบกเพิ่นว่าใช้รถไถเพิ่นนี่ ก็ขอบใจเพิ่นที่ให้ใช้รถไถพี่น้องเลย
เราก็ไปแล้ว
สาวแก้วก็ดีใจ
ตามที่เราไป
<laughs> ที่เพิ่นใช้รถไถให้ พี่น้องวันนี้ค่ะมาฮอดเฮือนก็สิโปงฟืนเอาไว้นี่ เพิ่นแกมาให้ ก็ขอบใจเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นอีตนแกมาให้พี่น้องวันนี้ค่ะก็สิมาดังไฟเฮ็ดกินกันพี่น้อง ดังไฟเฮ็ดกินกินข้าวกัน ของกินเราก็สิลวก ลวกมักแปบพี่น้อง ลวกมักแปบเฮ็ดสุก สิเฮ็ดซุปกินพี่น้องเอ้ยบ่มีอันกิน บ่มีของกินกินข้าวสวยนี่ สิซุปมักแปบ ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำมิ่มพี่น้อง
Em.
หวานขนาด ซุปพี่น้อง ซุปมักแปบ นี่พี่น้องเอ้ยของกินเฮามื้อนี้ ก็มี ซุปมักแปบ ลวกผัก แจ่วขิงพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆโลดมาเลยแม่
อืม มันเอาเสือ
อันว่า
กินข้าวเด้อพี่น้อง
นะ มา
เปื่อยละเปื่อยว่ะ อืม
อันนี้
อันนี้เปื่อยแห้งว่ะ
บ่เลย
พอดีเนาะ
อืม อืมไปเบิ่งเหรอ ไปเบิ่งวันเมอน่ะกะว่า เขามีตังไปคันบ่มีตังไปหรอกไหนแวะไกลอย่างนี้หรอกเสือเอ็ดนี่
เขาได้คนเลี้ยง
เอาพี่น้องหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำแล้วบ่าวเตียเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องแต่ไปหากิน
อันเบอร์อาจเอาเบอร์มาละอาจจะหัก
ไอ้ เพิ่นได้อิหยังได้ตัวอ้นพี่น้อง ได้ตัวอ้นใหญ่อลิฟ้า <laughs> ยาน ใหญ่อลิพี่น้องเพิ่นได้ตัวอ้นตัวนึง เบิ่งบรรยากาศ อ้าวพี่น้องเอ้ยบัดนี้คลิปนี้สาวแก้วก็สิสิขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวแก้วได้เด้อพี่น้อง ให้สาวแก้วมีกำลังใจให้คลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย